ล็อกนี้ก็ได้ไป โอ้โห เก็บเล็กผสมน้อยเอานะ เฮ้ย มาครับลุง โอ้ย ก้อนใหญ่เลยนะ ปึ๊บ โอ้256 บาท ไปครับ
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่อง
สวัสดีครับผมพบกับผมวัยรุ่นดูไบนะครับผม วันนี้นะครับ มากันอีกแล้วนะครับ ทุนเท่ากันนะ500 บาท มา ยิงปลากับสล็อตนะครับ ว่าอันไหนมันจะปังกว่ากันนะผม ไปเริ่มที่ยิงปลาก่อนเลย ไปยิงปลานะ มาครับผมมาอยู่ในเกมนะ Fishing นะ เอาโต้ไปเลยดีกว่า โอ้2 บาท2 บาทไปเรื่อยๆ เก็บครับ เก็บให้หมด ตัวใหญ่จะแตกไหมอ่ะ โอ้ล็อกนานมากเลยนะ โอ้โห ยิงอย่างเยอะ ไม่แตกสักที ล็อกนี้ก็ได้ไป โอ้โห เก็บเล็กผสมน้อยเอานะ ไปเรื่อยๆ ช่วยกันยิงนะครับเพื่อนเพื่อน ไป2 บาทไปเลย โอ้ย ไปครับ ยิงมายิงต่อยิงต่อครับไปเรื่อยๆครับ สู้ๆครับ โอ้โหจะเต็มนะ ไปไปยิงยิง ไป ช่วยเขายิงนะครับผม โอ้โหเขาบิดละ5 บาทไปแล้วอะ โหดมากไอ้ข้างบนอะ โอ้โห ยิง อย่าหยุด โอเคครับผมไปเราไปปั่นสล็อตกันดีกว่าทุน500เท่ากันไปเลยมาครับผมมาอยู่ในเกมนะงบ500หมุนสล็อตนะ มา เบสเท่าไหร่ดี10 บาทก่อนนะ ออโต้30 ครั้งไป ไป หมุนจ้าหมุน โอ้ย เฮ้ย บุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อีก3 บาท หมุนจ้าหมุน เฮ้ย โอ้ย มาครับ6 บาท โอ้ย30 บาท ถุงมาไหมเอามามาแล้วมา4 อันครับ54 บาท โอ้รางวัลใหญ่เลยเนี่ยมาอีกครับ โอ้ สวย โอ้98 บาท วันใหญ่เบิ่มเลยเมื่อกี้ อุ้ยมาครับ หมุนต่อจ้าหมุนหมุนโอ้ได้2อันเอง มาโอ้โหโคตรเยอะ28บาท มาอีกครับบาทหนึ่งก็ยังดีครับตกลงมาโอ้ถุงครับ มาครับ8บาท เอามาตาละ20ไปเลย30ครั้ง ไป จะหมุนถึงไหมเนี่ย คูณรัวๆมาครับคูณรัวๆครับ มาครับบาทหนึ่งครับ โอ้โห มาครับ แจ็คพอตใหญ่หรือเปล่า145แล้วนะ อีกหนึ่งตัว ปึ๊บ โอ้โหไม่มา ไปหมุนไป โอ้โห144เลยนะ2บาท มาอีกครับ44โอ้ยอันนี้รอบนี้ทุนรอบใหญ่ครับ บาทหนึ่งลงมาอีก โอ้โห191บาท ยังไงครับ โอ้โหไม่มาเลย อีกหนึ่งตัวครับ ผมขอเถอะ โอ้โห ยังครับ ยังไม่จบครับ ยากจริงๆนะเพื่อนๆ ที่จะมาแจ็คพอตนิ่มๆ เฟิบ8บาทครับร่วงลงมา โอ้โห98บาท หมุนตั้งนานเท่าทุนนะ <laughs> โอ้โห สนุกว่ะ ไปอีก30ครั้งเลยนะไป หมุนหมุนหมุน เชิฟ โอ้ย12มา เฮ้ยเพื่อนๆ โอ้เลยเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะเลยไปแล้ว ไอ้ห่า โอ้โหไม่มาเลย ลุ้นครับ16บาทจ้ะ โอ้โห3ตัวอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้ว ผมลุ้นทุกตาเลยนะ ไม่มาอีกแล้ว คุณผู้ชม เฮ้ย มาครับลุง โอ้ยก้อนใหญ่เลยนะ ปึ๊บ โอ้256บาท ไปครับ เมื่อกี้ลุงมาให้โชคแล้วนะ แต่อยากได้โชคที่ใหญ่กว่านี้อีก ผมโลภครับ12ก็จบไปแล้วครับคลิปของวันนี้ วัยรุ่นดูไบครับผมครับสวัสดีครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
แล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำ